เดินหน้าก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรี หลังเปิดใช้ชั่วคราวตลอดสาย เทศกาลสงกรานต์ 2568 ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ที่ผ่านมา กรมทางหลวงได้เปิดทดลองให้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีตลอดสาย ระยะทาง 96 กิโลเมตร ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2568 พร้อมให้บริการจุดพักรถชั่วคราว 2 จุด ได้แก่ จุดพักรถท่ามะกา และจุดพักรถนครชัยศรี โดยนายอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบริเวณด่านบางใหญ่ เพื่อติดตามการอำนวยความสะดวกปลอดภัย และสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน จากนั้นได้เดินทางต่อเพื่อไปตรวจเยี่ยมบริเวณจุดพักรถชั่วคราวนครชัยศรี นอกจากนี้นายเสริมศักดิ์ นัยนันท์รองอธิบดีกรมทางหลวงได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบริเวณจุดบริการประชาชน จุดพักรถชั่วคราวท่ามะกา เพื่อตรวจความเรียบร้อย พร้อมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน สรุปปริมาณจราจรช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ที่ผ่านมามีดังนี้ ช่วงบางใหญ่นครปฐม ปริมาณจราจร 155,305 คัน แบ่งเป็นขาเข้า 74,801 คัน ขาออก 80,504 คัน ช่วงนครปฐมกาญจนบุรี ปริมาณจราจร 18,637 คัน ขาเข้า 53,607 คัน ขาออก 55,030 คัน รวมปริมาณจราจรตลอดเทศกาลทั้งขาเข้าและขาออก 263,942 คัน จำนวนอุบัติเหตุ 3 ครั้ง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ด้านภาพรวมการก่อสร้างเดือนเมษายน 2568 การก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ 24 ตอน จากทั้งหมด 25 ตอน เหลือการก่อสร้าง 1 ตอน คือตอน 12 พื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ปัจจุบันการก่อสร้างทางสายหลักแล้วเสร็จ เหลืองานติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง งานระบบระบายน้ำ และงานติดตั้งรั้ว ส่วนการก่อสร้างงานระบบ ซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ งานระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสง ระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง ระบบป้ายปรับเปลี่ยนข้อความ หรือป้าย VMS ระบบกล้องวงจรปิด ระบบโทรศัพท์ฉุกเฉิน งานอาคารศูนย์ควบคุม และอาคารสำนักงานต่างๆ ความก้าวหน้ารวมเดือนเมษายน 2568 ร้อยละ 83.77 โดยมีรายละเอียดดังนี้ งานถนน อาคารควบคุม อาคารหน่วยราชการ อาคารดำเนินงานและบำรุงรักษา งานติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยบริเวณด่านทั้ง 8 ด่าน ความคืบหน้าร้อยละ 92.38 งานระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง คืบหน้าร้อยละ 98.99 งานระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ ปัจจุบันการติดตั้งอุปกรณ์ครบ 100% อาทิ กล้องวงจรปิด กล้องตรวจจับความเร็ว ป้ายปรับเปลี่ยนข้อความ ป้ายสัญญาณปรับได้ ตู้โทรศัพท์ฉุกเฉิน และอุปกรณ์ต่างๆ เหลืองานติดตั้งสายสื่อสารรับส่งสัญญาณ งานเดินสายสัญญาณต่อพ่วงระหว่างอุปกรณ์กับศูนย์ควบคุม และการทดสอบระบบการใช้งาน ภาพรวมงานระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ คืบหน้าร้อยละ 89.85 งานระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสง คืบหน้าร้อยละ 75.64 งานระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางทั้งแบบเงินสดและแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow อยู่ระหว่างดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ทั้ง 8 ด่าน คืบหน้าร้อยละ 86.08 งานติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยในสายทาง อาทิ งานไฟฟ้าแสงสว่างตามสายทาง และงานรั้วบริเวณต่างระดับ คืบหน้าร้อยละ 73.13 กรมทางหลวงคาดว่าจะเปิดทดลองให้บริการเส้นทางตลอดสายได้ภายในปี 2568